ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝาแฝดป่ะเนี่ย
นี่ครับ เบอร์ห้าร้อยฝาแฝด
เขาก็อายว่าจะว่า
เขาก็อาย หาท้ายลูก
ผู้ผู้ใดเป็นไอผู้นั้นเป็นไอ
ไอ้
อย่าหัวกวน
เอ้าอันนี้เป็นไออันนั้นเป็นไอ อันนั้นเป็นไอ
ครับ
อันนี้ความจำนั่น
ผมเป็นนายแต่ว่าเราเกิดก่อนนี่คือ
อ๋อ เนี่ย
อ้ายตัดเนี่ยอ้ายตัดเนี่ย
เดินยากจังหน่อย จิ้ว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 เก่งเดี๋ยววะ
มาเรื่อง ดังก๊อกมาเรื่องดังก๊อกแล้ว
ผมเป็นยังถ่ายรูปไว้ให้อยู่
หลักฐานเนี่ย
นะ
นะ